สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของ IC นะครับที่นิยมใช้ในวงจรดิจิตอลนะครับ ก็จะมีจริงๆแล้วมันก็มีทั้ง IC ที่เป็นดิจิตอลและอนาล็อกนะครับ แต่ว่า ก็ หลักๆก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเราควรจะดูอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวอย่างเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็น เราเรียกมันว่า IC 7400 Series นะครับ ก็จะมี เริ่มต้นด้วยเลข 74 นะครับ แล้วก็เลขข้างหลังก็เปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ IC 7400 ก็จะเป็น IC พวก TTL นะครับ TTL ก็ย่อมาจาก Transistor Transistor Logic นะครับ ซึ่ง จะใช้ไฟ 5 โวลต์เป็น แหล่งจ่ายหลักนะครับ เพราะฉะนั้น Logic 1 นะครับที่ ออกมาจาก Output นะครับ ก็จะได้เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ ส่วน Logic 0 ก็จะได้เป็นไฟ 0 โวลต์นะครับ หลักการ ใช้งาน IC หรือว่าดู IC พวกนี้นะครับ มีหลักการง่ายๆ แค่ อ่านคู่มือให้ละเอียดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างที่ผมวาดมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปจริงๆให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิธีการนับขา IC นะครับ เราจะนับวนตาม ทวนเข็มนาฬิกานะครับวนทวนเข็มนาฬิกาโดยพยายามหาจุดของขาที่ 1 ก่อนนะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบที่1นะครับ มันเป็นบากนะครับ IC จะมีบากอยู่บนตัวนะครับ แล้วก็ขาที่ 1 จะอยู่ด้านนี้นะครับ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆ บาง IC บางตัวจะมีแถบยาวเป็น 7-8 ขาเลยนะครับ แบบที่2นะครับ มันจะมีจุดอยู่นะครับ อันนี้ก็วิธีนับก็เริ่มนับจากจุดนะครับ แล้วก็นับ ทวนเข็มนาฬิกาไปนะครับ อันนี้คือขาสุดท้ายนะครับ ส่วนแบบที่ 3 ก็จะเป็นแบบ ที่มีลักษณะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็เริ่มนับจากจุดเหมือนกันนะครับ นะครับก็ ตัวของLogic IC นะครับที่นิยมใช้ทั่วๆไปก็ มียกตัวอย่างเช่นนะครับเบอร์ IC 7400 ตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็น มีชื่อว่า Quad นะครับ Two Input NAND Gate นะครับ Quad หมายถึงว่าข้างในตัวมันนะครับมีอยู่ 4 Logic Gate นะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ Two Input หมายความว่าแต่ละ Logic Gate มีอยู่ 2 Input นะครับ แล้วก็ NAND Gate ก็คือมันเป็น IC ชนิด NAND นะครับ สิ่งที่ จะลืมไม่ได้คือการอ่าน Data Sheet นะครับ อ่าน Data Sheet ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเลขข้างหลังนะครับ จะเป็นเลขคู่นะครับ 7402 เป็น Quad Input NOR Gate นะครับ 7404 เป็น Hex Inverter Hex ก็คือ 6 นะครับ มี Inverter อยู่ 6 ตัวนะครับ 7408 ก็เป็น Quad นะครับ Two Input AND Gate นะครับ เป็น AND Gate ที่มี 2 Input จำนวน 4 ตัวใน 1 IC นะครับ 7410 ก็จะเป็น Triple นะครับ 3 Input นะครับ NAND Gate นะครับ Triple ก็คือมีอยู่ 3 ตัวนะครับ มี Logic Gate อยู่ 3 ตัว แต่ละตัวมี 3 Input และก็ Logic Gate เป็นชนิด NAND Gate นะครับอ่ะเราจะมาลองดูรูปที่ผมถ่ายมาให้ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนนะอ๋ออยู่ใน Classwork ตัวนี้นะครับอ่ะรูปตัวแรกนะครับ เป็นตัวอย่างของ IC ที่อยู่บนบอร์ดจริงๆนะครับ มันจะเป็น IC ชื่อ 74HC125D นะครับพอเราเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ลองสังเกตดูนิดนึงนะครับ มันจะมีจุดเล็กๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการนับขา IC ก็จะเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และก็ 14 นะครับ ส่วนคู่มือนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า IC อะไรนะครับ ก็มาดูนะครับ มันจะเป็น Quad Buffer นะครับ เป็น Tri State นะครับ Quad Buffer Tri State ยังไงนะครับ อันนี้คือรูปร่างของไม่ใช่นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของ IC นะครับ สัญลักษณ์ของ Logic Gate ที่อยู่ใน IC นะครับ Tri State ก็คือ Output มีได้ 3 สถานะนะครับ สถานะ High สถานะ Low แล้วก็สถานะ High Impedance นะครับ ดิจิตอลมีจริงๆอยู่ 9 สถานะนะครับ แต่อันนี้ก็มีอยู่ 3 สถานะนะครับ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันนะครับวิธีนับขาก็แต่ละขานะครับ มีจุดนะครับ แต่ละขาเป็นอะไรนะครับ 1 OE ก็กลับมาดูนะครับ ขาที่ 1 นะครับ เป็นขา enable นะครับ enable ด้วย logic 0 นะครับ มีบาร์อยู่ด้านบนหัวนะครับ เราเรียกมันว่า active low นะครับ active low นะครับ นะครับ อันนี้ตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เป็น IC ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น DS 1307 Z นะครับ Z เป็นซีรีส์มันเฉยๆ เป็นนั่นเฉยๆนะครับ ชื่อของ Datasheet ก็จะเป็น DS 1307 นะครับ ตัวนี้เราก็มาดูนะครับ มันคือ IC ของ Real Time Clock นะครับ มันก็คือปฏิทินนะครับ วิธีการนับขา สังเกตนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเหมือนเดิมนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็เรียงตามนี้นะครับ ขา 1 เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ คู่มือจะเขียนบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าควรต่อวงจรอย่างไรนะครับทำงานที่อุณหภูมิย่านไหนอะไรเงี้ยนะครับ รายละเอียดมีเยอะนะครับ เมื่อกี้ของเราเป็น DS 1307Z นะครับ รายละเอียดอื่นๆ จริงๆต้องมานั่งดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าจะใช้นะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ ส่วนตัวสุดท้ายที่ให้ดูในวันนี้ก็เป็นตัวของเมกานะครับอ๋อยังไม่ใช่สุดท้ายนะครับ มี 2 ตัวนะครับ รูปนี้นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นตัวบอร์ดที่เรียกว่าบอร์ดเมกานะครับ เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ของบริษัท Atmel นะครับ มีชื่อว่า Mega 328P นะครับ <coughs> วิธีอ่านขาก็คือจุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ ขา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ไปเรื่อยๆนะครับ มี 32 ขานะครับ อีกรูปที่จะให้ดูนะครับ <coughs> ก็คือรูปตัวของ LM 358นะครับ ก็มีจุดนะครับบาง IC นะครับ จุดจะไม่เห็นนะครับ จุดจะไม่เห็นหรือว่าไม่มีนะครับ เขาจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นแถบยาวๆ ขีดแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้ามีแถบอยู่ด้านไหนนะครับ นับ 1 ที่ข้างล่างเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาคุยกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ